ชอบการตอบคำถามตอบกระทู้นะคะเพราะว่าใช้ระยะเวลาได้ ค่อนข้างมากนะคะก็อยากให้ท่านมาบ่อยๆอย่างไรก็ตามค่ะ การไม่ได้ตอบคำถามที่ดิฉันถามก็เท่ากับเป็นการยืนยันว่า จะไม่มีมาตรการที่จะพยุงค่าครองชีพประชาชนในระยะสั้นเฉพาะหน้านี้นะคะรวมไปถึงก็จะไม่มีการที่จะไปแก้ปัญหา
นะครับก็ยืนยันนะครับว่ารัฐบาลนี้ภายใต้การนำของผมเองเนี่ยก็ เราจะ วิ่งสู้เพื่ออนาคตนะครับแล้วก็พรรคร่วมทุกๆพรรคที่อยู่ในรัฐบาลเราก็จะช่วยกันวิ่งสู้ต่อไปเพื่อ ปัจจุบันที่ดีกว่านะครับก็จะต้องสู้กับแรงค้านที่ไร้อนาคตครับขอบคุณครับ
ไปท่านศิริกัญญาตันสกุลท่านจะถามเป็นครั้งสุดท้ายท่านมีเวลาอยู่อีก5 นาที 25 วินาทีครับแต่ถ้าท่านถามไม่จบเวลาก็ให้เวลาท่านนายกตอบ ได้อีกเพราะท่านนายกก็ใช้เวลาเกินไปประมาณ3 นาทีครับเชิญครับท่านศิริกัญญาครับ
ค่ะขอบคุณค่ะท่านประธานศิริกัญญาตันสกุลผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลค่ะก็ ดูท่าทางนายกจะ ชอบการตอบคำถามตอบกระทู้นะคะเพราะว่าใช้ระยะเวลาได้ ค่อนข้างมากนะคะก็อยากให้ท่านมาบ่อยๆจริงๆแล้วเราก็เห็นว่าเวลาเกินแล้วนะคะแต่ว่าก็ ไม่ได้ลุกขึ้นมาประท้วงเพราะว่าเห็นท่านนายกกำลังสามารถที่จะอธิบายไปได้เรื่อยๆนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะ การไม่ได้ตอบคำถามที่ดิฉันถามก็เท่ากับเป็นการยืนยันว่า จะไม่มีมาตรการที่จะพยุงค่าครองชีพประชาชนในระยะสั้นเฉพาะหน้านี้นะคะรวมไปถึงก็จะไม่มีการที่จะไปแก้ปัญหาในเรื่องของที่มีโรงงานปิดกิจการมี SME ล้มหายตายจากนะคะเพราะว่าจากที่ท่านเล่ามาทั้งหมดเนี่ยแน่นอนว่า วิเคราะห์ปัญหาถูกวินิจฉัยโรคถูกหมดเลยนะคะแต่ว่าทางออกเนี่ยยัง มืดมนนะคะไป8ด้านเพราะว่ายังไม่เห็นเป็นรูปธรรมว่าณเวลานี้ค่ะที่ท่านถามว่าตอนนี้ค่ะโดยที่ไม่ต้องรอดิจิทัลวอลเล็ตหรือรอให้นักลงทุนมาลงทุนเนี่ยเราจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างไรคะท่านประธานถ้างบมันไม่พอหรือว่าอย่างไรนะคะที่จะไปเอาไปใช้ในการที่จะช่วยเหลือเยียวยาเรื่องของค่าครองชีพไปก่อนหรือว่ามากระตุ้นตอนนี้ก่อนที่จะต้องรอไปจนถึง ปลายปีนี้นะคะจริงๆดิฉันมีข้อเสนอว่าจริงๆแล้วรัฐบาลเองเนี่ยสามารถที่จะสร้างแรงจูงใจให้ท้องถิ่นเนี่ยเอาเงินสะสมของตัวเองออกมาใช้นะคะเพื่อเป็นโครงการลงทุนขนาดเล็กในพื้นที่ในชุมชนให้เกิดการจ้างงานในต่างจังหวัดในชนบทนะคะแล้วเศรษฐกิจชุมชนจะได้มี ความกระชุ่มกระชวยกระปรี้กระเป๋าขึ้นมาบ้างนะคะซึ่งมันมีอยู่จริงนะคะเงินสะสมนี้นะคะเป็นเงินฝากที่มีอยู่จริงนะคะไม่ต่ำกว่า 20,000 ล้านบาทนะคะถ้ารัฐบาลออกครึ่งหนึ่งนะคะท้องถิ่นออกอีกครึ่งหนึ่งนะคะแล้วก็เอาไปใช้ในการแก้ไขปัญหาทั้งแหล่งน้ำทั้งน้ำประปานะคะทั้ง การสร้างเขื่อนอะไรต่างๆเนี่ยที่เป็นเล็กๆน้อยๆในพื้นที่เนี่ยรับรองว่าน่าจะสามารถทำให้เศรษฐกิจฐานรากเนี่ย มีชีวิตชีวาขึ้นมาได้โดยที่ไม่ต้องรอจนถึงวันที่ Digital Wallet ออกมานะคะ ฉันรีวิวให้ก็ได้ว่าจริงๆแล้วมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ท่านทำเนี่ยท่านก็ทำไปหลายเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นภาษี Easy Receipt ตั้งแต่เมื่อต้นปีนะคะมีการลดหย่อนภาษีเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวมีลดภาษี Y นะคะมีออกมาตรการประกันสินเชื่อ PGS 11 นะคะซึ่งดูแล้วเนี่ยจะเป็นการพุ่งเป้าไปที่กลุ่มที่เป็นคนรวยหรือว่าชนชั้นกลางเป็นหลักนะคะอาจจะมีที่เป็นกลุ่มเกษตรกรบ้างอย่างเช่นปุ๋ยคนละครึ่งแต่ก็ดันมาในช่วงเวลาที่เกษตรกรเนี่ยเขาลงปุ๋ยใส่นากันไปหมดแล้วนะคะตอนนี้เนี่ยก็คือติดเงินเชื่อกับบริษัทขายปุ๋ยไปเรียบร้อยแล้วนะคะไม่รู้ว่าจะมาคนละครึ่งตอนนี้ไปทำไมนะคะและที่สำคัญก็คือเน้นไปที่ภาคอสังหาเยอะมากค่ะท่านประธานก็เดือนเมษาเนี่ยออกมาก่อนหน้านี้นะคะ7มาตรการมีทั้งลดค่าธรรมเนียมโอนนะคะถ้าทำการโอนเนี่ยลดตั้งแต่บ้านเล็กไปจนถึงบ้านหรูนะคะ7 ถึง 10 ล้านเนี่ยนะคะก็อยากสอบถามว่าผลที่มันออกมาหลังจาก7มาตรการนั้นเนี่ยผ่านมา3เดือนแล้วเป็นอย่างไรถ้าผลออกมาแล้วนะคะก็ขอให้ช่วย เล่าให้ฟังหน่อยว่าผลที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยจากการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นอย่างไรค่ะและที่สำคัญค่ะอาทิตย์ที่แล้วนะคะที่ท่าน มอบหมายให้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะมาตอบกระทู้เกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านอสังหาริมทรัพย์เนี่ยค่ะทั้งเรื่องของการเพิ่มสัดส่วนต่างชาติซื้อคอนโดนะคะจาก 49% เป็น 75% เรื่องการให้ต่างชาติถือทรัพย์อิงสิทธิ์นะคะหรือว่าซีลิสโฮได้ 99 ปีนะคะท่านระดับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยยืนยันกับสภายืนยันกับประชาชนว่านายกรัฐมนตรีเป็นต้นคิดนะคะเรื่องของการ ให้มีมาตรการเหล่านี้นะคะแล้วก็สั่งมหาดไทยด้วยว่าให้เร่งรัดทำนะคะ ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจเพราะว่าจริงๆแล้วท่านเคยพูดเรื่องนี้มาก่อนนะคะเมื่อสมัยที่ท่านยังเป็น CEO บริษัทอสังหาริมทรัพย์นะคะแล้วก็สนับสนุนแนวคิดของการที่จะให้ต่างชาติเข้ามา ถือทรัพย์อิงสิทธิ์ได้ 99 ปีนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะผลกระทบในเชิงลบนะคะมีค่อนข้างมากนะคะเราไม่ต้องมาพูดกันเรื่องขายชาติไม่ขายชาติดิฉันไม่พูดเรื่องนี้อยู่แล้วนะคะแต่ถ้าหากทำจริงเนี่ยมันเท่ากับว่าถ้าเราจะสามารถปล่อยขายคอนโดที่ถือทรัพย์อิงสิทธิ์เนี่ยให้กับต่างชาติได้ทั้งตึกเลยไม่ต้องไปแคร์ 49% ไม่ต้องไปแคร์ 75% ด้วยซ้ำไปผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นที่จะนำไปสู่ราคาอสังหาริมทรัพย์ที่จะแพงขึ้นทั้งบ้านที่อยู่อาศัยนะคะหรือว่าคอนโดมิเนียมเนี่ยแน่นอนว่ามีกลุ่มหนึ่งที่ได้ประโยชน์แน่ๆนะคะจากการที่ราคาอสังหาริมทรัพย์พวกนี้เนี่ยมันสูงขึ้นแต่ก็ยังมีประชาชนที่จะต้องได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันจากการที่ตอนนี้ยังไม่มีบ้านยังไม่มีที่อยู่อาศัยก็อาจจะไม่สามารถที่จะมีเงินมากพอที่จะซื้อบ้านอีกได้แล้วนะคะหรือว่าจะต้องไปเช่าบ้านของต่างชาติแทนนะคะแต่ว่า แบบนี้เนี่ยแล้วสุดท้ายคนไทยจะได้อะไรจากมาตรการนี้นะคะสัดส่วนที่มันจะกลายมาเป็นสิ่งที่จะ เกิดผลต่อเศรษฐกิจเนี่ยมันคืออะไรนะคะก็อยากให้ท่านนายกในวันนี้ที่ได้มาตอบคำถามแล้วเนี่ยก็ขอให้ได้ตอบคำถามนี้ด้วยค่ะท่านประธานขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณคุณศิริกัญญาตันสกุลครับ เดี๋ยวเชิญท่านนายกรัฐมนตรีตอบคำถามที่ยังไม่ได้ตอบครับเชิญครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับ ก็มีสองสามเรื่องนะครับที่อยากให้ความกระจ่างกับทางท่านสมาชิกสภานะครับ เรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจเราก็ยังทำอย่างต่อเนื่องนะครับบางอย่างไม่ต้องใช้งบประมาณก็ได้นะครับอย่างเช่นราคาพืชผลนะครับใช้นโยบายใช้การที่เราทุ่มเทมุ่งมั่นในการที่จะใส่ใจในการดูแลเรื่องชายแดนไม่ให้มีสินค้าเกษตรเถื่อนเข้ามาทำให้ รายได้ของพี่น้องประชาชนสูงขึ้นมานะครับตรงนี้ก็เป็น คือ ไม่ใช่ว่าทุกอย่างต้องใช้งบประมาณนะครับการใช้นโยบายการใช้ความมุ่งมั่นการใช้การประสานงานร่วมกันทั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งฝ่ายความมั่นคงทั้งกระทรวงการคลังทั้งกรมศุลกากรทั้งฝ่ายทหารกรมน.ก็มีส่วนทำให้รายได้ของพี่น้องประชาชนสูงขึ้นนะครับส่วนเรื่องของ99 ปีก็ อย่างที่ท่านพูดไปนะครับว่ามีการเสนอให้มีการศึกษาเรื่องนี้เกิดขึ้น นะครับเพราะว่ามันเป็นการลิงก์กันหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ foreign direct investment ที่เข้ามาก็เป็นการเรียกร้องจากฝ่ายต่างประเทศที่จะอยากให้มีการพิจารณาเรื่องของการ เพิ่มระยะเวลา leasehold จาก 30 ไปเป็น 99 ปีนะครับส่วนที่อย่างที่ท่านเรียนนะครับเรื่องของการขายชาติคงไม่ใช่เป็นเรื่องของการขายชาติหรอกครับก็เป็นการให้การศึกษาว่าจริงๆแล้วเหมาะสมหรือเปล่าที่จะทำ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ฝากไว้ว่าให้เรามาต้องดูกันนะครับว่าถ้าเกิดทำแล้วเนี่ยมันจะทำส่งผลระยะยาวให้กับโครงสร้างเศรษฐกิจไทยก่อให้เกิดการลงทุนระหว่างประเทศสูงขึ้นหรือเปล่านะครับก็ขอยืนยันนะครับว่าจริงๆแล้วจะต้องมีการศึกษาแล้วก็ตั้งใจทำให้ซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็ปราศจากเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนทุกๆประการนะครับไม่ได้มีการกดดันใครทั้งสิ้นนะครับก็ยืนยันนะครับว่ารัฐบาลนี้ภายใต้การนำของผมเองเนี่ยก็ เราจะ วิ่งสู้เพื่ออนาคตนะครับแล้วก็พรรคร่วมทุกๆพรรคที่อยู่ในรัฐบาลเราก็จะช่วยกัน วิ่งสู้ต่อไปเพื่อ ปัจจุบันที่ดีกว่านะครับก็จะต้องสู้กับแรงค้านที่ไร้อนาคตครับขอบคุณครับ
ครับ